ตูนมีอะไรกินบ้างอะหิว โอ้โห ยังไม่ได้ต้มน้ำซุปเลยเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบ่นขอเวลาเพียงแค่1 นาทีเท่านั้น แค่เทซุปชาบูเข้มข้นของเพียวฟู้ดผสมกับน้ำร้อนก็ได้ซุปชาบูอร่อยๆไว้ทาน ง่ายมาก
อร่อยง่ายสะดวกประหยัด ว่าแต่ตูนสั่งซื้อจากที่ไหนมาเนี่ย
นี่เลย แค่ add ไลน์กดช็อปผ่าน My Shop เลือกสินค้าที่ต้องการ แถมใส่โค้ด Pure Foods Mania ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 5%ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขอไลค์ด้วยค่ะ
ขอ sub ด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่อาการบาดเจ็บของผู้เล่นกันสักหน่อยนะครับ เริ่มกันที่ LA Lakers ครับ ล่าสุดเนี่ยตัวของ Talen Horton-Tucker ครับเขาเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณเส้นเอ็นนิ้วโป้งขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทางทีมเนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วนะว่า THT เนี่ยเขาต้องพักทำการฟื้นฟูเนี่ยกว่า 4 สัปดาห์ แล้วค่อยมาประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นความเซ็งของแฟนๆ มากนะครับ เพราะว่าแฟนๆ บาสอย่างพวกเราเนี่ยเฝ้ารอรับชมการเล่นของ THT แบบเต็มๆ และยังมีอีกหนึ่งคนครับนั่นคือ Wayne Ellington ครับล่าสุดก็มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับหลังจากที่ทำ MRI แล้วเนี่ยก็พบว่าเป็นการบาดเจ็บแบบเกรด 1 เกรด 1 นี่ยังถือว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บนานมากต้องพักอย่างน้อย 1 สัปดาห์ครับแล้วมาประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ในช่วงเปิดฤดูกาลวันแรกที่จะเจอกับ Golden State Warrior เนี่ยเขายังไม่น่าจะพร้อมลงสนามทำการแข่งขันครับและล่าสุดทางทีมก็ประกาศแล้วนะครับว่าเขาปล่อยตัว Mac McClung ครับดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของ LA Lakers เป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าตัวก็คงต้องไปต่อสู้กันใน G League กันต่อไปครับอาจจะเป็นเพราะว่าทางทีมเนี่ยนะเขาได้มีการเซ็นสัญญาเซกูดุมบูย่านะครับอดีตดราฟอันดับที่ 15 ปี 2019 ครับเข้ามาร่วมทีมเป็นสัญญา two way ตัวของเซกูดุมบูย่าเนี่ยครับเพื่อนๆน่าจะจำกันได้เขาย้ายมาจาก Detroit Pistons นะครับเทรดไปอยู่กับ Brooklyn Nets อยู่พักหนึ่งและ Brooklyn Nets เนี่ยก็เทรดต่อไปอยู่กับ Houston Rockets แล้ว Houston Rockets เนี่ยก็ปล่อยตัวทิ้งไปก่อนที่ LA Lakers จะมาเซ็นสัญญาครับตอนนี้ผลงานของ LA Lakers ในช่วง Pre-season เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับแพ้มา 5 เกมติดแล้วเดี๋ยวเขาจะเหลืออีก 1 เกมครับเป็นเช้าวันศุกร์นะครับตามเวลาของบ้านเรา 9 โมงเจอกับ Sacramento Kings จะแพ้ชนะเนี่ยเรามาติดตามชมกันดีกว่าครับเรายังคงอยู่กันที่อาการบาดเจ็บนะครับไปต่อกันที่ Memphis Grizzlies นั่นคือ Dillon Brooks ครับ Dillon Brooks เนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญของ Memphis Grizzlies เลยทางทีมได้ออกมาประกาศนะครับว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเขายังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันครับเนื่องจากทางทีมเนี่ยต้องการให้ตัวของ Dillon Brooks เนี่ยมีการทำทรีทเมนต์มีการทำรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณกระดูกมือซ้ายหักเพิ่มเติมนะครับก็เลยยังไม่พร้อมครับตัวของ Dillon Brooks ตามข่าวก็คือเขาบาดเจ็บในช่วง 27 กันยายนที่ผ่านมานะครับช่วงการซ้อม training ก่อนที่จะเปิด training camp เนี่ยแหละเขามีการยืดพยายามจะไปตัดบอลครับแล้วก็ผิดจังหวะอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้เกิดกระดูกหักนะครับบริเวณมือซ้ายเนี่ย2อย่าง 2 จุด ก็เลยต้องทำการรักษานะครับจนถึงตอนนี้ และก็ต่อเนื่องไปหลังจากที่ฤดูกาลปกติเปิดไปแล้วประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับตัวของดิรอนบรูคนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่ 5 ของตัวเขาเอง แล้วก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ 5 กับเมมฟิสกริซลี่เขาถือว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่กับทีมนานที่สุดแล้วนะครับในปัจจุบันตอนนี้เป็นกำลังสำคัญให้กับทีมมากๆครับในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองเลยนะครับนั่นคือ 17.2 แต้มต่อเกมเป็นรองแค่จามอแรงคนเดียวเท่านั้นเองดังนั้นครับเขาขอให้ตัวเขาเนี่ยหายกลับมาเร็วๆนะครับมาช่วยจาหน่อยเพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้จาเหนื่อยแน่นอนครับ
เราไปต่อกันที่ Phoenix Suns กันค่ะ เป็นเรื่องความผิดหวังของ deandre Ayton ค่ะ เซนเตอร์ตัวหลักของทีม อดีต draft อันดับ 1 ปี 2018 ซึ่งในขณะนี้นะคะ ยังไม่ได้รับความชัดเจนในการต่อสัญญาของเขาเลยค่ะ ในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกาดอนชิกเทรยังนะคะ เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ หรือแม้แต่ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ก็ได้รับการต่อสัญญาระดับ Max Contract เป็นที่เรียบร้อย ตามกระแสข่าวนะคะ ว่ากันว่าทางฝ่ายบริหารค่ะ โดยเฉพาะโรเบิร์ตซาเวอร์เจ้าของทีมเนี่ยค่ะ เขาไม่มั่นใจนะคะว่า deandre Ayton เนี่ยจะเป็นผู้เล่นระดับ Max Contract ขนาดนั้น พูดง่ายๆก็คือไม่พร้อมที่จะจ่ายนั่นเองค่ะ ทางทีม Phoenix Suns ค่ะ มีเวลาจนกระทั่งถึงวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ที่จะตัดสินใจต่อสัญญากับทาง deandre Ayton เพราะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเมื่อฤดูกาลที่จะถึงนี้จบลง deandre Ayton จะเป็น free agent ทันที ในจุดนี้เนี่ยตูนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย deandre Ayton เนี่ยถือว่าเป็นแกนหลักของทีม ถ้าหากว่า Phoenix Suns เนี่ยปล่อยให้ deandre Ayton หลุดไปเนี่ยในอนาคตไม่แน่ใจเลยค่ะว่าเดวิดบุ๊กเกอร์ยังอยากจะอยู่กับ Phoenix Suns อยู่ไหมเป็นแบบนั้นเนี่ยบันเทิงเลยค่ะ Phoenix Suns
พอพูดถึงเรื่องสัญญานะครับไปต่อกันที่ LA Clippers กันสักหน่อยครับล่าสุดทางทีมได้ตกลงสัญญากับ Terrence Mann นะครับ2ปี 22 ล้านเหรียญครับขอแสดงความยินดีกับ Terrence Mann จริงๆครับตัวของ Terrence Mann นะครับทุกคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเขาคือผู้เล่น draft รอบ2นะครับอันดับที่ 48 ปี 2019 สำหรับนักกีฬาที่มาจาก draft รอบ2เนี่ยมีโอกาสต่อสัญญาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดตัวเลขเนี่ยมันไม่แย่แบบรับไม่ได้เนี่ยต้องรีบต่อสัญญาทันทีครับเพราะว่าโอกาสเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยๆในฤดูกาลที่จบไปต้องบอกว่า Terrence Mann เนี่ยเขามีผลงานที่ประทับใจมากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงเพลย์ออฟที่ลงสนามทำการแข่งขันแทนคาวายเลเนอร์ดได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะซีรีส์ที่เจอกับยูทาห์แจ๊สโอ้โหยิงเอายิงเอาแบบไม่น่าเชื่อเลยกลายร่างเป็นซูเปอร์แมนเชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้และถ้าเกิดสมมุติว่าดูตัวเลขนะครับในการวิเคราะห์เชิงลึกของสัญญาเนี่ยโดยใช้เทคโนโลยีของ Profit X ในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยตัวของ Terrence Mann เนี่ยตัวเลขมันวิเคราะห์ออกมานะครับว่าอยู่ที่ประมาณ 9.8 ล้านเหรียญแต่พอเข้าไปสู่ในช่วง Play Off ครับสัญญาของ Terrence Mann เนี่ยมูลค่ากระโดดไปถึง 13 ล้านเหรียญเลยครับพอมาเจรจาและจบลงที่ตัวเลขปีละ 11 ล้านเหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ happy มากๆครับเจ้าตัวเขาก็คง happy ตอนนี้เนี่ยครับตัวของ Terrence Mann เนี่ยรับเฉลี่ย 1.4 ล้านเหรียญต่อปีเท่านั้นนะครับสัญญาฉบับนี้เนี่ยจะไปเริ่มในฤดูกาลปี 2023-24 เป็นต้นไปนะครับและหลังจากจบฤดูกาลปี 2025 ตัวของเขาจะเป็น free agent อีกครั้งหนึ่งครับ
เราไปตามข่าว Ben Simmons กันซะหน่อยค่ะ ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวเนี่ยได้มีการพูดคุยกับประธานของทีมค่ะ อย่างดาเรลมอรีค่ะ แล้วก็ GM ของทีมอย่างเอลตันแบรนด์นะคะ ครั้งแรกตั้งแต่เดือนสิงหาคม เขาได้ผ่านการตรวจสอบร่างกายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนโควิด -19 Protocol ของ NBA ก็จะสามารถลงทำการซ้อมกับทีมในช่วงวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์เช้าตามเวลาของบ้านเรา แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าตัว Ben Simmons เองเนี่ยจะลงทำการแข่งขันในช่วง Pre-season หรือไม่ แต่ก็เชื่อค่ะว่าการเข้ามารายงานตัวแบบนี้นะคะ ทางทีมเนี่ยก็ไม่น่าหักเงินในช่วงเกม Pre-season ที่เหลืออยู่แล้วค่ะ ทีนี้ก็มารอชมกันค่ะว่าเมื่อฤดูกาลเปิดแล้วเนี่ย Ben Simmons จะลงทำการแข่งขันหรือไม่ แต่ว่าที่แน่ๆตูนว่าถ้าลงทำการแข่งขันเนี่ยท่ามกลางเสียงโห่ของแฟนๆในสนามอย่างแน่นอนค่ะ
สุดท้ายนะครับเรามาแสดงความยินดีกับเดริกโรสกันสักหน่อยครับอดีต MVP ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับเขาได้ทำการขอแฟนสาวนะครับที่คบกันมานานแสนนานครับแต่งงานบนสนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นครับโอ้โหดินเนอร์อย่างหรูเลยครับมีจิบไวน์ไปด้วย และเพื่อนๆลองดูแหวนที่ครับโอ้โหใหญ่กว่าลูกตาเราอีกมองไม่เห็นนิ้วเลย นี่คือความสุขของเดริกโรสครับเมื่อมีความสุขแบบนี้นะครับไม่มีการบาดเจ็บไปอยู่กับทีมที่ดีโค้ชที่ดีเพื่อนร่วมทีมต้องการทุกคนเลย ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับขอผลงานอันยอดเยี่ยมของเดริกโรสให้พวกเรารับชมกันดีกว่าครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ไม่พลาดข่าวสาร NBA อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ